โหลโหลทะโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Offroad สี่คูณสี่ Simulator นะครับเกมนี้เป็นเกมบนมือถือนะครับเป็นเกมเกี่ยวกับการขับรถ Off-road นะครับผมฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆให้ไปถึงเส้นชัยนั่นเองนะครับเกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับเอาไว้มาเล่นสนุกๆกันนะครับผมก็เกมนี้มีรถให้เลือกเล่นมากมายเลยนะครับก็แน่นอนว่ารถแต่ละคันนี่ก็แบบว่ามีความแรงนะแล้วก็มีอัตราเร่งแล้วก็มีความเกาะถนนนะครับผมที่แตกต่างกันนะครับแต่ละคันนี่คือแบบโอ้โห คือเฟี้ยวฟ้าวเลยนะใช้เงินเยอะนะครับผม <laughs> ตอนนี้ผมหาเงินมาได้แล้วห้าหมื่นนะสามารถอัปเกรดรถได้เหมือนกันนะครับผมนี่เราก็อัพให้มันแรงขึ้นนะครับผมหรืออัตราเร่งให้มันดีขึ้นนะครับหรือว่าความเกาะถนนนะครับให้มันเกาะเยอะขึ้นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผม อ่าประมาณนี้ อ่าตอนนี้อัปเกรดจนเงินหมดแล้วนะครับผมห้าหมื่นนี่ใช้แป๊บเดียวนะครับ <laughs> ใช้แป๊บเดียวเองนะอ่าเดี๋ยวเรา continue ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นด่านแรกกันนะครับดูซิว่าด่านแรกจะยากสักแค่ไหนนะเราจะเก็บสามดาวได้หรือเปล่านะครับ อ่ากราฟิกเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะทุกคน นะครับอ่าเขาก็จะแนะนำนะครับผม traction นะครับการปรับเกียร์สี่ high กับสี่ low นะครับสี่ low เนี่ยจะเอาไว้แบบขึ้นเขานะครับผมมันจะได้แรง torque ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ารถมันจะวิ่งช้านะครับผมอ่าสี่ high ก็คือเป็นวิ่งแบบธรรมดานะครับ วิ่งทางแบบไม่ต้องออฟโรดมากนะครับผม โอเค ไปตรงนี้ยังไม่ออฟโรดเท่าไหร่ เราก็ใช้สี่ high ไปก่อนนะครับ อ่าพอตอนนี้อุปสรรคเริ่มเยอะแล้วมันจะต้องใช้แรงเยอะเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นสี่ low นะครับผม อ่าตรงนี้เหมือนจะไม่ได้นะต้องใช้สี่ low นะครับผม อ่ารถจะได้มีแรงเยอะขึ้นนะครับ ไปฮะทุกคน เปลี่ยนมุมกล้องได้นะครับผมนี่มุมกล้องด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้สลิงดึงจากต้นไม้ได้ด้วยนะสำหรับตรงไหนที่มันแบบว่ารถไปได้ยากนะครับสามารถใช้สลิงดึงได้เลยนะครับผม แบบนี้ครับกดกดไปที่รูปตะขอนะแล้วก็กดสตาร์ทนะมันจะดึงแบบนี้เลยนะครับผมถ้าไม่ใช้ก็กดปิดแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับผม เส้นชัยน่าจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตรงนี้แหละนะ finish อยู่แค่ข้างหน้านี่เองนะครับผม ไปไอ้เขียวเรา ไอ้เขียวลูกพ่อดูซิว่าเอ้ย ผมทำไปเจ็ด damage ว่ะ น่าจะไม่ได้สามดาวนะครับผม ดูซิว่าได้กี่ดาว มาแล้วได้แค่สองดาวนะครับผมคือถ้าเราไปชนเนี่ยมันมันจะขึ้น damage ด้วยนะทุกคนเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าอย่าพยายามอย่าชนนะครับถ้าเกิดชนแล้วมันจะขึ้น damage นะพอขึ้น damage ปุ๊บมันจะไม่ได้สามดาวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นด่านที่ห้ากันเลยดีกว่านะผมเล่นมาถึงด่านที่ห้าแล้วนะครับผมเอ้ยเอาเงินไปอัปเกรดอะไรดี มีอยู่หมื่นกว่านะครับผมผมไปอัปเกรดค่า grip อุ้ยสามหมื่นเลยเหรอ นะไปอัพอัปเกรดความแรงรถแล้วกัน นะครับผมอ่ะประมาณนี้ ไป continue ไปเลยครับด่านที่ห้านะครับดูซิว่าเราจะได้สามดาวไหมนะครับผม ไปพร้อมลุย อ่า สามารถเก็บหมวกนี้ได้นะ หมวกมันจะให้เงินมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เนี่ย หมวกที่มันอยู่ใกล้ๆนะสามารถเก็บได้นะครับ แต่ว่าผมไม่เก็บแล้วกันนะ เอาแค่ว่าให้มันผ่านอุปสรรคให้ให้มันได้ก็พอนะครับผม อ่า แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ อ่า เดี๋ยวเราไป checkpoint ด้านหน้านะครับผม ประมาณร้อยเมตรนะครับผม ยิงยาวไป โอ้โห ทางข้างหน้านี่แบบว่าอุปสรรคเยอะจริงๆครับผม เปลี่ยนเป็นสี่โลเลยนะครับ ไปแล้วก็ไต่เข่าขึ้นไปครับผม ไต่ขึ้นไป โอ้โห ตรงนี้จะคว่ำก่อนไหมเนี่ย เสียวรถคว่ำมาทุกคน ถ้าคว่ำขึ้นมานี่งานงอกเลยนะ อ่า ไปกันได้ต่อครับผม ไต่หินไปครับ ไต่หินไป เป็นเกมฟรีที่ทำออกมาได้ดีมากนะครับผม กราฟิกนี่ถือได้ถือว่าโอเคเลยนะครับ เกมฟรีทำได้ขนาดนี้นี่คือแบบ โอ้สุดยอดเลยนะครับผม อ่า ยาวไปครับ เราสามารถเล่นเก็บเงินไปได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ไปซื้อรถคันใหม่ได้นะครับผม แต่ว่าถ้ากดจะซื้อรถคันใหม่น่า น่าจะต้องเล่นหลายด่านอยู่นะครับ อ่า เปลี่ยนเป็น สี่ High นะครับ เพื่อวิ่งทางไกลนะครับผม ไม่ได้ใช้แบบว่าขึ้นเขาอะไรมาก ก็ใช้ สี่ High เลยแล้วกัน ไป อย่างซิ่ง อย่างซิ่ง อุ้ย เบาหน่อย เบาหน่อย เดี๋ยวขึ้น damage เดี๋ยวจะไม่ได้สามดาวนะครับผม โอเค ตรงนี้ checkpoint อยู่ด้านหน้านะครับผม ปรับเป็นสี่โลนะครับ แล้วก็ไต่หินไปเลย ไปครับผม อย่างนั้นแหละ สุดยอดมาก สุดยอดมาก โอเค ตรงนี้ปรับมุมมองกล้องหน่อย รู้สึกว่าต้นไม้มันบังนะครับผม ตรงนี้ขึ้นไหวเปล่า สงสัยต้องถอยหลังออกมานิดนึงครับผม ฮึบ อ่า ขึ้นไหวอยู่ ขึ้นไหวอยู่ อ่า สบายมาก สบายมาก อ่า ปรับสี่ไฮครับผม วิ่งซิ่งหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ โอเค ข้างหน้า อุปสรรคเพียบเลย ก้อนหินเพียบเลยนะ โอเค หลบก้อนหินให้เรียบร้อย โอเคครับผม เอ้า โดน damage จนได้ ผมนึกว่ามันจะผ่านได้สบายๆนะ โดน damage เฉยเลยนะครับผม โอ้ เสียดายอดสามดาวเลยนะครับ ไม่เป็นไร นะ รอบหน้าค่อยเอาใหม่นะ มีให้แก้ตัวอยู่ <laughs> ได้แค่สองดาวนะครับผม สองดาวก็ถือว่าโอเคนะครับผม อ่า ตอนนี้ได้เงินมาประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณหมื่นกว่านะครับผม ประมาณหมื่นกว่านะครับ เราสามารถกดวิดีโอ อ่า ดูวิดีโอ ดูโฆษณาได้ด้วยนะ มันจะได้ถึงประมาณ สองหมื่น เลยนะครับผม แต่ว่าผมขี้เกียจดูนะฮะ อ่ะ ก็มาอยู่กันที่ Standard Challenge อยู่นะครับผม ตอนนี้เรามาเล่นด่านที่หกแล้วนะครับ ไหน มีเงิน สองหมื่น อัปเกรดอะไรได้ยัง โอ้โห ใช้เงิน หมื่นห้าพัน เลยเหรอ ผมไปอัปเกรดค่า ค่าความแรงรถแล้วกันนะครับผม อ่า ค่าความแรงรถนะครับ มันจะได้แบบว่าวิ่งได้แรงๆหน่อยนะครับผม ไปซิ่งกันเลย พร้อม ทีทุกวันไป เอ๊ยาวไปครับ พยายามอย่าโดน damage นะครับผม ถ้าโดน damage ปุ๊บไม่ได้สามดาวนะฮะ เดี๋ยวผ่านแบบไม่ perfect โอเค ตรงนี้อุปสรรคไม่ค่อยเยอะครับ ใส่สี่ high ไปได้ก่อนนะครับผม อุ้ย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 โอ้โห ตรงนี้เสียดายมากเลย ลงมาไม่ได้ดูฮะ มีก้อนหินดักอยู่ข้างหน้า โอ้โห เราโดนดักเรียบร้อยทุกคน โดนดักข้างหน้าครับผม มีก้อนหินอยู่นะ รออยู่นะ โดน damage ไปสิบสอง damage เลยนะครับผม อ่า ตรงนี้ขึ้นเขาครับ ขึ้นไหวเปล่า ไหวอยู่จะอัปเกรดรถมา อ่า ไหวอยู่ ไหวอยู่ ถ้าไม่ไหวสามารถใช้สลิงดึงได้นะครับผม ใช้สลิงดึงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ดึงได้เลยนะ และดึงแรงด้วยนะครับ ถ้าเกิดขึ้นเขาเรามีปัญหาติดหินติดอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้สลิงได้เลยนะครับผม โอเค เอ้า โดน damage เฉยเลย <laughs> โอ้สาวิ่งมาแบบสวยๆ อ่ะไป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 ยิงยาวไป โอเคโอ้ยตรงนี้ ตรงลงเนินเนี่ยค่อยๆค่อยๆลงนะครับผม โอเค ก้อนหินเยอะเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ รถเรานี่ก็ยกสูงพอสมควรนะเนี่ย เอาไปลุยน้ำได้เลยนะ เอาไปลุยน้ำได้แบบสบายๆเลยนะครับผม เอาไปไปไปใส่สี่ไฮไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่เราวิ่ง ผ่านต้นไม้ตรงนี้เลยแล้วกัน เย้ อย่าไปอย่าไป โอ้โห โดน damage อีกแล้ว ไม่คิดว่ามันจะเป็น damage นะตรงเนี้ย เอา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 ล่วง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  โอเคครับ เก็บ checkpoint นะครับผม อ่า แล้วก็ checkpoint ต่อไปอยู่ไหนเอ่ย อยู่นู่นนะ finish อยู่นู่นเลย มันจะมีหลายด่านอยู่นะทุกคน มันจะมีทั้งด่านแบบเริ่มต้นนะครับ อุ๊ยโอ้ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะติดหินครับผม แล้วรถเราจะ ขึ้นไหวไหมเนี่ย อ่าได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้อยู่ครับ อ่ะถือว่าผ่านอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะได้สักประมาณดาวเดียวนะ เพราะว่า damage ผมทำไว้ตั้งห้าสิบแปดนู่นนะห้าสิบแปดเต็มร้อยเลยนะครับผม ได้ดาวเดียวนะฮะ ได้เงินมาประมาณ หกพันนะครับผม เสียดายมากเลยนะครับ มันจะมีด่าน Extreme ด่าน Get Award นะครับ ด่าน Truck Challenge นะครับผม ด่าน Truck Challenge ก็เล่นได้เลยหรือเปล่าเนี่ยขอดูซิ อ่า เราจะต้องเลือกรถเป็นรถ truck นะครับผม อ่า เรามีรถ truck อยู่พอดีเลยนะครับ คันนี้นะครับผม คันนี้เหมือนเหมือนจะไม่มีชื่อนะ แต่ว่าความแรงความอะไรเงี้ยเยอะอยู่นะครับ อ่า เราสามารถไปเล่นได้เลยนะครับผม มีรถบรรทุกอยู่พอดีนะครับ อ้าว ด่านรถบรรทุกนะครับผม เราได้บรรทุกสิ่งของด้วยนะครับ อ่า เขาก็สอนเหมือนกันครับ ใช้สี่ high สี่ low นะครับผม ในการขับขึ้นเขาลงเขานะครับ อ่า เราขนอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเราขนอะไรอยู่นะครับผม แต่มันเหมือนจะร่วงได้นะครับผม มันเหมือนจะหล่นได้นะ เราก็ค่อยๆไปแล้วกันนะครับผม โอเค สบายมาก มันมี inside ด้วยว่ะ ก็คือมุมมองกล้องภายในว่ะทุกคน ไหนขอดูหน่อยดิ อ๋อ มีแบบนี้ด้วยนะครับผม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยรถโดน damage เลย ของร่วงเปล่า ของไม่ร่วงนะ ของไม่ร่วง อุ้ยแต่ว่าโดนสิบ damage เลยนะครับผม อ๋อ จริงๆเขาไม่ให้เราลงมานะครับผม แต่ว่าผมดันกดลงมานะฮะ จริงๆต้องวิ่งตามทางด้านบนเว้ย แล้วผมกดลงมาก่อนไง เดี๋ยวขึ้นไหวปะเนี่ย ขึ้นไหวเปล่าฮึบ อ่าสี่โลครับ ใช้สลิงดึงเลยแล้วกัน ได้ไหม สลิงดึง สลิงดึง ขึ้นไหวเปล่า โอ้ตรงนี้ผมว่า น่าจะต้อง reset แล้วแหละ ผมวิ่งมาผิดทางนะครับผม เออ จริงๆเขาให้วิ่งให้วิ่งตามทางเนี่ย เออ แต่เราลงไปข้างล่างก่อนไง เออ คราวนี้วิ่งไกลเลยนะครับผม วิ่งใหม่แต่ต้นเลยนะครับ <laughs> ค่อนข้างไกลเลยนะครับ สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับผม อ่า รถบรรทุก รถบรรทุก รถบรรทุกวิ่งส่งของนะครับ แล้วดูทางดิคือแบบ โอ้โห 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 นะ อุปสรรคเยอะเหลือเกินนะครับผม เขาก็ทำอะไรมาดักเราแหละนะ เพื่อให้เราไปยากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกท่อนซุงนะครับ ก้อนหินก้อนหินอะไรอย่างนี้นะครับผม จริงๆตามทางมันน่าจะไม่มีก้อนหินเนาะ อ่ะมีหลุมอีกต่างหาก อ่า มีหลุมด้วยนะเห็นไหม เอ่อ เฟียวฟ้าวจัดนะครับผม อ่า ไปยิงยาว ยิงยาว ยิงยาวไปก่อน ไปเลยเรื่อยๆ รู้สึกว่าด่านรถบรรทุกจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แฮะ หรือว่ามันยังด่านแรกๆอยู่หรือเปล่า มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีอุปสรรคให้เราแบบว่าได้ลองผ่านนะครับ ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้มีให้ ตรงนี้มีให้ลองผ่านแล้ว จริงๆเราจะไต่หินเล่นก็ได้นะ แต่ผมไม่ไต่ดีกว่า ผมขอวิ่งให้จบดีกว่านะครับผม อ่าไปยิงยาวไป อ่า มีมุมมองภายในนะครับแบบนี้ แต่ว่ามันมองเห็นไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดอะ อ่า ตรงนี้ครับผม ก้อนหินนะ ปิดทางอยู่นะครับผม โอ้โห อันตรายครับตรงนี้ เสี่ยงที่จะร่วงลงไปข้างล่างมากเลยนะครับผม โอ้โห เส้นชัยอยู่อีก สี่ร้อย เมตรนู่นน่ะ ค่อนข้างไกลเลยนะทุกคน ไปฮะ เราวิ่งไปครับ ยิงยาวไปด่านนี้ค่อนข้างไกลพอสมควร อ่า รถบรรทุกเราก็ซิ่งจะตาย ไป ยิงยาวไปครับผม เย้ โห รถบรรทุกวิ่งส่งของครับผม ยิงยาวไปฮะ ผมว่าสนุกดีนะ เกมนี้เล่นเพลินๆดีนะครับผม และที่สำคัญเป็นเกมฟรีด้วยนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าอยากโหลดไปเล่นกันนะครับผมนะ มีมุมกล้องหลายมุมกล้องอยู่นะ ลองปรับดูกันได้นะครับ โอเค ไปฮะยิงยาว เราขนส่งอะไรวะเนี่ย มันเป็นถังอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรนะ แต่ที่แน่ๆเลยคือมันเกือบร่วงมาหลายรอบแล้ว <laughs> โอเคถึง finish แล้ว เยี่ยมยอด โอเค ด่านรถบรรทุกเหมือนจะไม่ค่อยยากเนาะ ธรรมดาไปว่ะ ธรรมดาไปธรรมดาไป ได้สองดาวนะครับ เนื่องจากเราไปชนมานะ <laughs> Extreme ล่ะ Extreme นี่เราเอารถธรรมดาเราวิ่งได้ไหมอ๋อ เราเอารถธรรมดาเราวิ่งได้เว้ย งั้นเอาไอ้เขียวไปแล้วกัน ไปลอง Extreme เนี่ยครับผม Extreme มันจะยากหรือเปล่าวะ ขึ้นชื่อว่า Extreme เนาะ มันก็น่าจะยากขึ้นนะครับผม อ่า ไปฮะยิงยาวไป อ่า ด่านแรกเขาก็จะสอนให้เราปรับ High ปรับ Low นะ โอ้โห ระยะทาง สองร้อย เมตรนะครับผม ปรับสี่ Low เลยแล้วกัน โอ้โห ตรงนี้น่าจะขึ้นไปไหววะ ถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน ขึ้นตรงนี้ดีกว่า ดูลายแล้วไม่น่าจะ ไม่น่าจะ work โอเคครับผม โอ้โห ด่าน ด่าน Extreme มัน Extreme สมชื่อเลยว่ะ อุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ระยะทางก็ค่อนข้างไกลด้วยนะครับผม โอ้โห ติดอะไร ติดอะไร เดี๋ยวก่อน ติดท้องรถครับผม ต้องใช้สลิงดึงแล้วแหละ ดึงไหวเปล่า โอเค ไหว ไหวอยู่ ไหวอยู่ โอเคครับ แล้วก็เปิดสลิงไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปอีกไกลนะครับผม อ่า ใช้สี่ไฮเลยแล้วกัน ตรงนี้ต้องวิ่งขึ้นเขาตรงนี้ปะเนี่ย ไหนลองดิ ขึ้นไหวเปล่า ไหวอยู่ ไหวอยู่ รถเราแรงอยู่นะครับผม โอเค โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ความแรงของเรานี่ สู้ไหวนะครับผม แต่ถ้าอยากให้แรงกว่านี้ต้องอัปเกรดให้มันเต็มเหรอมั้ง หรือไม่ก็ซื้อรถคันใหม่นะครับผม ให้มันแบบว่าแรงกว่านี้นะครับ โอเค ตรงนี้เอาติดก้อนหิน อ่า ปรับเป็นสี่ไฮเลย โอเค สี่ไฮแล้วก็วิ่งยาวๆไปครับ ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ วิ่งยาวไปเลย อ่า ขึ้นเขาสี่ไฮเริ่มไม่ค่อยไหวแล้ว อ่า โอเคครับ checkpoint สี่ร้อยเมตร ไปลุยกันต่อ เอ้า ขึ้น damage เฉยเลย ไปโดนอะไรวะเนี่ย <laughs> สงสัยโดนก้อนหินว่ะ ขึ้น damage เฉยเลยนะครับผม ขึ้น damage มาสิบห้าหน่วยนะครับ อ่า ตรงนี้หลบก้อนหินหน่อย อ่า ใช้สี่ high วิ่งสบายๆ เก็บหมวกด้วยนะครับ หมวกนี้น่าจะเป็นเงินนะ คิดว่าน่าจะใช่นะครับผม มีด่านที่มันยากกว่านี้ไหม รู้สึกว่ามันง่ายไปนะเนี่ย มันเพิ่งด่านแรกอยู่มั้ง มันเลยยังง่ายอยู่นะครับผม โอเคไป ขึ้นเขาขึ้นเขา พร้อมลุยพร้อมลุย อีกร้อยเมตรนะครับผมมาปรับสี่ไฮเลย ปรับสี่ไฮแล้วก็วิ่งไปอย่างเร็วครับผม โอ้โห อันนี้ขอโทษมาเร็วเกิน ข้างหน้ามีสะพานเนี่ยครับผม เป็นสะพานไม้ซุงเนี่ย ให้เราขับผ่านเนี่ยครับผม โอ้โห ตรงนี้อันตรายครับผม ค่อนข้างอันตรายเลยแล้วต้องค่อยๆไปนะครับ โอ้ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไต่ไป โอเคโอเคโอเค เฮ้ยรถลงร่องรถลงร่อง รถมันลงร่องก่อนนะ ไหวปะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลไหวเปล่า เหมือนจะไม่ไหวแล้วต้องดึงแล้วล่ะใช้สลิงดึงไปครับ โอเคไป โอเคใช้สลิงดึงไปนะครับผมแล้วเราก็วิ่งไปต่อครับ finish อยู่อีกร้อยเมตรเลยว่ะ โอ้อยู่อีกไกลเลยนะครับผมไปซิ่งไป เย่ยาวไปครับเย่ผ่านแล้วนะน่าจะได้ประมาณสักสองดาว <laughs> สองดาวก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผม โอเคได้สองดาวนะครับได้เงินมาหมื่นกว่านะ อัปเกรดรถได้นะครับนะมีมัด mudding ด้วยนะครับผม mudding นี่น่าจะแบบว่าเป็นพวกโคลนอะไรแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราแต่งรถเพิ่มก่อนมีสามหมื่นแล้ว เอาสามหมื่นไปอัพอะไรดีอัพ power ดีกว่า เดี๋ยวสองหมื่น อ่ะไปอัพเฟืองเกียร์แล้วกัน อ่ามันคือเฟืองเกียร์เปล่าวะเนี้ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ผมอัพไปแล้วนะครับผม อ่ะมาดูด่าน mudding เนี่ยครับผมด่านขี้โคลนบ้างนะครับผม ดูซิว่ารถเราจะไหวหรือเปล่านะครับ อ่ะไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย ไปดูที่ checkpoint แรก checkpoint แรกเป็นอย่างไรครับอันนี้คือด่านขี้โคลนใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ถึงกับโคลนเท่าไหร่นะ ดูจากกราฟิกแล้ว เหมือนจะไม่ค่อยโคลนเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ ค่อนข้างดูดอยู่เหมือนกันนะครับ ใส่สี่ไฮได้อยู่นะครับผม อ่า โคลนแค่นี้ยังไม่เรียกว่าโคลนหรอกนะครับผมนะด่านแรกๆอยู่ไง โอ้ยรถเราอย่างเปื้อนเลยครับตอนเนี้ย โคตรเปื้อนนะบอกเลย โอเคไปต่อไปต่อ อุ้ยนี่ถ้าไม่ใช่รถขับสี่นี่ผมบอกเลยว่าไปยากแน่นอนนะครับผม อ่ะไปไปต่อไปต่อฮะ โอ้โหลุยโคลนนะครับ สังเกตว่าดินมันจะยุบยุบด้วยนะทุกคน เออ เราก็ใส่สี่ไฮไปน่าจะเร็วกว่าสี่โลนะ น่าจะเร็วกว่าน่าจะเร็วกว่า ไปครับผม ไป checkpoint checkpoint เก็บ checkpoint แรกเอ้ย checkpoint แรกว่ากัน เก็บ checkpoint นี้แล้วก็ไป checkpoint ต่อไป อ่ายิงยาวไปครับ อ่า checkpoint ต่อไปอยู่ข้างหน้านะครับผม สามสิบกว่าเมตร ผมว่ามันจะต้องอยู่ข้างบนนี้แน่เลย ไต่เข่าขึ้นไปดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไม่ไหวจริงดิ ขึ้นไม่ไหวจริงดิ อ๋อ เราต้องเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานิดนึงครับผม ให้รถมันเกาะนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปตรงนี้ เราไป เราจะไปเก็บหมวก อ่า หมวกมันน่าจะเป็นเงินนะ คิดว่าน่าจะใช่ โอเค เรายังไม่มี damage นะครับผม น่าจะได้สามดาวแบบชิวๆนะครับ เย้ เกมนี้ไม่มี ไม่มีจับเวลานะ ผมเพิ่งสังเกตว่ามันจะไม่มีเวลานับถอยหลังนะครับผม เราจะวิ่งแบบว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะครับ เออ ก็สนุกดีนะ เดี๋ยวมา budding ด่านที่สองดิ ดูซิว่าเราจะได้ลุยโคลนแบบคนโคลนเลยหรือเปล่า นะครับ อ่า ลองดู ไป ยิงยาวไป ข้างหน้านี่เป็นน้ำนะครับผม น่าจะเป็นน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ เฮ้ย สบายว่าด่านเนี้ย เหมือนไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่เลยนะครับผม แล้วดูรถเราอย่างซิ่งอ่ะ โอ้อย่างซิ่งอ่ะบอกเลย โอ้ซิ่งจัด ซิ่งจัด โอ้ย ขับมาแบบโคตรไว อ้าวติดโคลนแล้วผม รู้สึกโคลนเขาก็ไม่ได้ทำแบบว่าให้มันเหมือนโคลนมากเท่าไหร่นะ อันนี้คือขี้โคลนแล้วนะครับผม แต่ก็ยังวิ่งได้สบายๆอยู่ เอาไปกันต่อไปกันต่อ อ่ะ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 โอ้ยเลี้ยวผิดครับผม ชีวิตเปลี่ยนเลยกะจะได้สามดาวแล้วเชียว ชนต้นไม้เต็มๆเลย ไปไปไป finish อยู่ข้างหน้าแล้วเฮ้ยด่านนี้ทำไมสั้นจังวะ เพราะว่าเราวิ่งมาเร็วหรือเปล่า อ่า ด่านนี้ดูเหมือนง่ายนะ แต่ก็ได้สองดาว <laughs> เออ ได้สองดาวแทนนะครับผม โอ้ เสียดาย เสียดาย เกือบได้สามดาวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไป mudding อีกสักสนามหนึ่งแล้วกันนะครับผม ไปที่สนามที่สามนะครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะมีความยากยากขึ้นไปเรื่อยๆนะ คิดว่างั้นนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็อัปเกรดรถเรามาเยอะแล้วนะ อัปเกรดหลายอย่างเลยนะครับผม ไป พร้อมลุย ไปกันเลย ซิ่งหน่อย ซิ่งหน่อย ยังไม่เจอโคลนโหดๆสักทีเลยว่ะ ผมว่าโคลนโหดๆน่าจะมาแบบว่า ตอนที่มันแบบอยู่ด่านลึกๆแล้วอะนะครับ โอเค นี่นี่โอ้โห มาอย่างซิ่ง อย่างซิ่ง อย่างซิ่งครับผม เอาเลี้ยวไหน เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เฮ้ย มีเงินหนึ่งพันตรงนี้ด้วย เก็บ อ่า เก็บเรียบร้อย ใส่ซีโร่ดิ ไปขึ้น ก็เดินไป ด่านนี้ผมจะเอาสามดาวนะครับผมจะไม่ชนนะครับผม เอ้า บอกว่าจะไม่ชน <laughs> ลงมาดังตุ้มเลย โอ้โดนสิบสอง damage นะครับผม ไหนลองสี่ low ดิสี่ low มันไปไวกว่าไหม รู้สึกสี่ low กับสี่ high นี่วิ่งตรงโคลนนี่คือเท่ากันเลยนะทุกคน เท่ากันเลยอะเท่ากันเป๊ะเลยอะทุกคนนะ เออ ไปไปไป อ่า อย่างซิ่ง อย่างซิ่ง finish ครับผมเรียบร้อย ก็ถือว่าสนุกดีนะ เป็นเกมฟรีที่เล่นได้โอเคเลยนะครับผม ก็ถ้าอยากสนับสนุนก็สามารถเติมเงินได้นะครับผมเขามี store ของเขาด้วยนะครับ เนี่ยเติมเงินสองแสนห้าแสนหนึ่งล้านสองล้านนะครับผม เออ ประมาณนี้แล้วก็เงินไปอัปเกรดรถหรือว่าไปซื้อรถได้ นะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อ เปลี่ยนภาษาใช่ไหม มีภาษาสเปนกับภาษา เอ่ออันนี้นะ ภาษาอังกฤษนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้มี standard เอ่อ standard challenge Environment สองด้วยนะครับผม Environment สี่ก็มีนะครับผม ต้องลองไปเล่นดูนะครับว่ามันสนุกแค่ไหนนะครับ ผมรีวิวให้ดูกันประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากโหลดไปเล่นนะครับ ผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันนะครับ ที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย